คลิปนี้ครับภูมิใจนำเสนอมากๆครับเพราะว่ามีคนเรียกร้องมากๆว่าพี่เบิร์ดผมเนี่ยใช้น้ำหอมดีไซเนอร์มาเยอะแล้วครับอยากจะอัปเกรดไปสู่น้ำหอม niche ครับแต่โหแพงเหลือเกินขวดละ 7,000 8,000 ที่พี่รีวิวเป็นหมื่นก็มีไม่ไหวครับคลิปนี้ครับสำหรับคุณเลยครับ สวัสดีครับ ผมเบิร์ดนะครับจาก Scent of Byrd นะกลับมาพบพวกคุณอีกแล้วครับผมจะมาแนะนำ 5 ที่สุดของน้ำหอม niche ในงบไม่เกิน 5,000 บาทครับไม่ว่าใครจะเป็นมือใหม่ครับที่เปลี่ยนจากดีไซเนอร์เป็น niche ครับหรือว่าใครที่เล่นน้ำหอม niche อยู่แล้ว แต่ไม่เคยรู้ว่ามันมี 5 ตัวนี้ที่ราคาต่ำกว่า 5,000 ครับน้ำหอม niche คืออะไรครับอันดับแรกครับน้ำหอม niche ในความคิดของหลายๆคนเนี่ยอาจจะแตกต่างกันครับส่วนความคิดของผมครับคือ 1 น้ำหอม niche เนี่ยต้องมาจากแบรนด์ที่ไม่ได้เริ่มทำกระเป๋าเสื้อผ้าทำอย่างอื่นมาก่อนแล้วค่อยมาทำน้ำหอมทีหลังครับ เช่น Chanel Dior พวกนี้ผมจะนับว่าเป็นดีไซเนอร์เพราะเขาทำกระเป๋าทำเสื้อผ้าทำอะไรมาก่อนถูกไหมครับ แล้วก็ค่อยมาทำน้ำหอม niche ที่คุณรู้จักเนี่ยที่แบบดังๆ ก็เช่นพวก Jo Malone ครับ MFK Creed ครับ หรือพวก Diptyque พวกนี้คือน้ำหอม niche นะครับสองครับน้ำหอม niche ส่วนมากจะไม่ได้ทุ่มกับ marketing เป็นหลักครับส่วนมากจะทุ่มกับคุณภาพวัตถุดิบครับใช้วัตถุดิบที่ดีกว่าส่วนมากนะครับอย่างเช่น Dior เงี้ยโอ้โหให้ Johnny Depp ไปถืออยู่ในบิลบอร์ดพวกนั้นเนี่ยก็คือเขาทุ่มไปกับเรื่องงบของการโปรโมทถูกไหมครับแต่น้ำหอม niche เนี่ยค่อยๆทำไปครับเน้นคุณภาพเน้นวัตถุดิบครับ passionate ของคนทำนะครับแล้วก็ค่อยๆสั่งสมเป็นแบบ word of mouth อย่างนี้คนก็จะรู้จักกันมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างนั้นครับ3ครับน้ำหอม niche ครับจะไม่ได้มีขายทั่วไปครับเช่นแบบน้ำหอมดีไซเนอร์เนี่ยก็จะขายโอ้โหทุกห้างแล้วคุณเห็นหมดใช่ไหมครับน้ำหอม niche เนี่ยจะขายบางที่หายากจะมีความ exclusivity ของน้ำหอมนะครับทำให้ 3 เหตุผลนี้รวมกันครับน้ำหอม niche ส่วนมากจะราคาสูงครับขวดนึงเนี่ยโอ้โหหาต่ำกว่า 5,000 ยากมากถ้าใครเคยเล่นนะมันเลยทำให้เกิดคลิปนี้ขึ้นครับก็คือ 5 น้ำหอม niche ที่ผมรู้สึกว่าดีที่สุดนะครับในงบต่ำกว่า 5,000 บาทครับผมหามาให้พวกคุณจนได้ครับไปกันเลย ตัวแรกครับผมมองว่ามันเป็นตัวที่เปิดเข้าสู่โลกน้ำหอม niche ได้อย่างดีมากครับถ้าเกิดใครใช้น้ำหอมพวกสไตล์ Dior Sauvage Bleu de Chanel ครับ Davidoff Cool Water หรือพวก Acqua di Gio อะไรอย่างนี้มานะครับแล้วมาเจอตัวนี้ผมบอกเลยว่าคุณชอบได้ไม่ยากครับมันคือ Jo Malone ครับ Cypress and Grapevine ฮะ ตอนแรกคิดว่าจะแนะนำตัว English Oak and Hazelnut ครับ แต่ตัวนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้ได้ทุกโอกาสเท่าตัวนี้ แล้วก็อาจจะต้องผ่านการใช้น้ำหอมมานิดนึง ถึงจะชอบมันเพราะกลิ่นมันจะเป็นแบบโหไม้แบบผู้ดีอังกฤษอ่ะตัวนั้นก็หอมครับ แต่ที่ผมแนะนำตัวนี้ครับ เพราะว่ามันใช้ง่ายสุดในแบรนด์ Jo Malone และผมว่ามันเป็นน้ำหอมที่หอมที่สุดของ Jo Malone ในหมวดผู้ชายนะครับ ฉีดมาปั๊บเนี่ยคือมันจะตามชื่อเลยครับ คุณจะได้กลิ่นแบบเขียวๆกลิ่นเหมือนคุณเข้าไปเดินในป่าสนนะครับ cypress อะไรอย่างงี้นะครับ แต่มันก็จะมีความไม้ไม้รองข้างล่างอยู่ครับ คือเวลาดมเนี่ยจะนึกถึงเวลาเราไปแบบเขาใหญ่อะไรเงี้ยครับ แล้วแบบโอ้โหไป อยู่ในสวนไร่องุ่นอะไรเงี้ยแล้วมีแบบเราอยู่ในบ้านไม้ที่เป็นบ้านแบบ cottage เป็นบ้านแบบสไตล์ฟาร์มอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีปลูกองุ่นเต็มข้างหน้าครับให้ feel ธรรมชาติแบบนั้นครับแต่ก็ยังไม่หลีกหนีความใช้ง่ายที่มันมีอยู่นะครับบอกเลยว่าใครใช้น้ำหอมสไตล์ Dior Sauvage หรือ Bleu de Chanel มาครับอยากจะอัปเกรดให้รู้สึกว่าน้ำหอมของเราเนี่ยผู้ดีขึ้นกลิ่นออกมาดมแล้วรู้สึกว่าเอ้ยธรรมชาติขึ้นไม่ใช่ว่า Bleu de Chanel หรือ Dior Sauvage เนี่ยกลิ่นไม่ธรรมชาตินะวัตถุดิบมันก็อาจจะสูสีกันหรืออาจจะต่างกันไม่เยอะหรอกครับแต่ตัวเนี้ยเวลาดมแล้วเราจะแยกได้เลยว่าเอ้ยมันคือกลิ่นแบบเถาองุ่นกลิ่นแบบไม้กลิ่นแบบป่าสนอะไรเงี้ยมันจะให้ความกลิ่นสไตล์ธรรมชาติกว่า ส่วนเรื่องราคาเนี่ยถ้าเป็นขวดแบบสีดำอย่างเงี้ยของ Jo Malone มันจะแพงกว่าขวดใสคุณเคยเห็นขวดใสใช่ไหมขวดดำแบบเนี้ยถ้าเกิด100 มิลอย่างเงี้ยบอกเลยว่าเกิน 5,000 ไปเยอะครับน่าจะ 6-7 พันเลยมั้งครับแต่มันมีไซส์50 มิลครับผมไม่เห็นมาครับแล้วมันจะราคาอยู่ประมาณแบบ 5,100อะไรเงี้ยประมาณราวๆนั้นนะครับแต่ครับถ้าเกิดคุณไปซื้อที่ King Power ครับมันจะเหลือ 4,000 กว่ากระซิบหน่อยตัวนี้ครับ Jo Malone Cypress Grapevine ครับแนะนำเลยครับใช้ง่ายที่สุดครับเป็นจุดเริ่มต้น niche ที่ดีที่สุดตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับชอบมาก ตัวต่อไปครับเป็นตัวที่ผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดในทุกตัวครับคือติดทนกระจายดี หอมสดชื่นใช้ง่ายครับเหมาะกับ summer อย่างนี้มากๆ ตัวนี้เลยครับ มันคือ Mith ครับ Horizon Horizon หมายความว่าเส้นขอบฟ้า ซึ่งสีบนขวดเขาเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นสีแบบออกสีฟ้าแล้วข้างล่างเป็นสีส้มนะครับซึ่งกลิ่นเนี่ยผมบอกเลยว่าดูสีเนี่ยบอกใบ้กลิ่นของมันได้เลยครับ ฉีดปั๊บผมให้ความรู้สึกเหมือนเปลือกของมะนาวอะครับมะนาวเขียวๆอะให้กลิ่นอย่างนั้นเลยชัดมาก แล้วสักพักเนี่ยมันจะมีความสะอาดสะอาดเหมือนเป็นแบบน้ำในสระอะไรเงี้ยครับให้นึกภาพเหมือนแบบเราจิบโมฮิโต้อยู่ในแบบสระน้ำในพูลวิลล่าที่เราไปพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยในวันแบบอากาศร้อนๆนิดนึงนะครับให้ feel นั้นเลยครับคือกลิ่นเนี้ยผมดมครั้งแรกผมจะรู้สึกว่ากลิ่นมันให้ feel แบบไปในโทนคล้ายๆพวกน้ำหอมแบบ Louis Vuitton ตัว Afternoon Swim อะซึ่งไอ้ Afternoon Swim นี่ขวดเป็นหมื่นนะครับตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า 1,500 บาทเท่านั้นนะครับแล้วติดทนด้วยนะครับคือเป็นตัวที่ผมแนะนำมากๆถ้าเกิดใครอยากจะทดลองน้ำหอม niche นะแบบมีงบจำกัดไม่ถึง 2,000 อะไรเงี้ยพวกขวดละ1,500ใช่ไหมตัวนี้ครับจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆครับแล้วกลิ่นเนี่ยไม่แพ้ตัวที่แพงๆเลยครับผมบอกเลย ส่วนตัวนี้ก็หาซื้อง่ายๆครับที่ร้าน Mith ครับทุกสาขานะครับแล้วก็ออนไลน์ตอนนี้มีแล้วมั้งที่ Shopee นะครับราคาอยู่ประมาณ 1,500 บาทนะครับก็ cheap สุดในทุกตัวใน list นี้นะครับเป็นตัวที่ผมชอบที่สุดของ Mith ตอนนี้เลยก็ว่าได้ครับคุ้มมากๆครับ Mith Horizon ครับ very good โอเคมาถึงตัวที่ 3 ครับ เป็นสายสดชื่นเช่นกันครับ แต่มาจากแบรนด์ฝรั่งเศสครับ มันคือ Atelier Cologne ครับ Clementine California Clementine หรือว่า Clementine ครับ เป็นชื่อส้มชนิดหนึ่งครับแคลิฟอร์เนียก็คือแคลิฟอร์เนียนะครับ คือแบรนด์ Atelier Cologne เนี่ย ถ้าเกิดใครไม่รู้จักครับ เป็นแบรนด์มาจากฝรั่งเศสนะปัญหาของโคโลนที่คุณรู้คือติดไม่ทนนะครับเขาก็เลยไปทดลองครับ และสามารถคิดค้นสูตรที่เรียกว่าโคโลน Absolute ขึ้นมาได้ครับ แล้วก็เกิดเป็นแบรนด์ Atelier Cologne ครับที่ใช้ความเข้มข้นเป็นโคโลน Absolute ทุกตัวที่เขาเคลมว่าติดทนนั่นเอง แต่ที่ผมลองมาครับ ส่วนมากจะติดก็ยังไม่ทนเท่าไหร่ครับ แต่ตัวนี้ครับ Atelier Cologne Clementine California ครับ เป็นตัวที่ผมรู้สึกว่ากระจายดีที่สุดตัวหนึ่งของแบรนด์ครับ และติดทนที่สุดของแบรนด์นะครับถ้าพูดถึงว่ากลิ่นแนวสดชื่นนะ ไม่ใช่กลิ่นแนว dark ของเขานะ เป็นตัวที่ดีที่สุดในลายสดชื่นของ Atelier Cologne นะครับ มันคือกลิ่นของส้มที่แบบจุยซี่มากๆครับเหมือนคุณกินน้ำส้มครับแล้วคุณเพิ่งสระผมมาคือมันจะมีกลิ่นเหมือนยาสระผมสะอาดสะอาดผมรู้สึกมาตลอดนะครับแล้วเป็นกลิ่นที่ถ้าเทียบกับ Mith นะ Mith จะติดทนนานกว่าแต่กระจายเบาๆเรื่อยๆกว่านะครับแต่ตัวเนี้ยคือติดไม่นานเท่า Mith จะอยู่ประมาณแบบ6ชั่วโมงอะไรอย่างงี้นะครับแต่ 2-3 ชั่วโมงแรกนี่คือกระจายแบบโหวัวตายควายล้มอ่ะคือกลิ่นมันกระจายแรงมากเหมาะมากๆกับอากาศร้อนครับ2ตัวนี้ทั้ง Mith Horizon แล้วก็ Clementine California ครับเลือกเอาเลยก็ได้ถ้าเกิดใครชอบแนวหวานๆหน่อยติดหวานๆส้มๆหน่อยยาสระผมหน่อยไป Clementine ครับแต่ถ้าใครชอบกลิ่นมะนาวคมๆนะครับแล้วมีกลิ่นน้ำสะอาดๆนะครับลองนะครับ Horizon ครับได้ทั้งคู่ตัวไหนก็ได้ครับแล้วแต่งบ ตัวที่ 4 ครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ผมไม่ได้ใช้นานสารภาพนะครับ แต่เป็นตัวที่ผมฝันว่าอากาศประเทศเราเนี่ยจะเหมาะกับการใช้มันสักทีครับ เป็นลูกรักของผมมาหลายปีแล้วและชอบมากๆครับ ราคาของมันเนี่ยถ้าซื้อในเว็บหรือว่าซื้อในห้างเนี่ยจะอยู่ประมาณ 5,100 ครับ แต่ถ้าเกิดคุณไปจัดที่ King Power ครับมันจะอยู่ประมาณ 4,000 กว่า ตัวนี้ครับมันคือ Replica ครับ by the fireplace ครับแม่ตัวดีตัวเดิมครับเพิ่มเติมคือกูอยากฉีดมันเหลือเกินครับเพราะว่าอากาศไทยมันร้อนมากแต่ตัวนี้ครับทำไมผมถึงบอกมันเหมาะกับหน้าหนาวครับเพราะว่าเวลาคุณฉีด เหมือนคุณกำลังนั่งผิงไฟอยู่ในหน้าหนาวนะครับกลางกระท่อมในมินนิโซตาอะไรอย่างงี้ตอนหิมะตกอะไรอย่างงี้ feel นั้นครับแล้วคุณได้กลิ่นแบบไม่ไหม้ smoke มาจากควันที่เป็นในเตาผิงนะครับแต่ระหว่างนั้นครับคุณก็นั่งกินเกาลัดย่างไปด้วยแล้วก็แกล้มกับเครื่องดื่มที่มีความวานิลา มีความครีมครีมอยู่แล้วคุณก็นั่งจิบเป็นแบบโอวัลตินร้อนหรือเป็นพวกแบบ feel แบบช็อกโกแลตร้อนอะไรเงี้ย feel นั้นเลยครับตัวนี้เนี่ยมันเลยเหมาะมากๆกับอากาศหนาวนะครับซึ่งประเทศไทยเรามันก็มีน้อยนะแต่บอกเลยว่าถ้าใครชอบกลิ่นแนวแบบสามารถ transport เราไปสู่บรรยากาศใดบรรยากาศหนึ่งได้นะครับตัวนี้ Replica เนี่ยลายนี้เขาเน้นทางนี้อยู่แล้วเพราะว่าทุกกลิ่นเนี่ยเหมือนกับชื่อของมันอ่ะจะเน้นที่แบบสถานการณ์เหตุการณ์หนึ่งครับมันก็จะมีกลิ่นแบบ music festival อย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็จะมีกลิ่นพวกแนวแบบมัทฉะเขากลิ่นเหมือนชาไปเลยหรือแบบกลิ่นแบบ on the beach อะไรเงี้ยก็จะกลิ่นเหมือนแบบอยู่ในทะเลอะไรเงี้ยหรือว่ากลิ่นแบบ jazz club เงี้ยก็จะกลิ่นเหมือนคุณอยู่ในแจ๊สบาร์แจ๊สดีๆอะไรเงี้ยตัวนี้เหมือนครับ by a fireplace ครับก็กลิ่นเหมือนกับคุณนั่งอยู่ผิงเตาผิงอยู่นะครับ feel นั้นเลยครับ Replica ครับถึงแม้ว่าต้นกำเนิดเขาจะเป็นแบรนด์ดีไซเนอร์นะแต่ผมว่ากลิ่นเขาแล้วก็คอนเซปต์ของลาย Replica นะผมและคนส่วนใหญ่ก็จะมองมันเป็น niche ครับReplica by the fireplace ครับ the best winter ตัวหนึ่งเลยครับ ตัวสุดท้ายครับเป็นตัวที่ผมเก็บไว้หลังสุด เพราะว่ามันต้องการแบบประสบการณ์ในการดมน้ำหอมนิดนึงเพื่อมาถึงจุดนี้ครับมันไม่ใช่กลิ่นที่โอ้โหดมแล้วโอ้โหคนชอบคนชม แต่มันเป็นกลิ่นที่ส่วนตัวนะผมรู้สึกว่าชอบมากๆ เพราะว่ามันไม่ได้สร้างมาเพื่อขายดีอะแต่มันแบบมีความ art อยู่ในตัวของมันมากๆครับตัวนั้นก็คือ Aesop ครับ Hywl Aesop เนี่ยถ้าเกิดใครรู้จักมันเป็นแบรนด์เหมือนขายพวกสกินแคร์เครื่องสำอางนะครับของออสเตรเลียนะคนอาจจะมองเป็นดีไซเนอร์ก็ได้แต่ผมรู้สึกว่า Aesop ไม่ได้เน้นแบบยอดขายแน่นอนอะเพราะว่ากลิ่นทุกอันมันจะมีเอกลักษณ์ unique มากคือดมน้ำหอม Aesop จะรู้สึกถึงความแบบสปา ธรรมชาติเซนอะรู้สึกสงบนะครับทุกกลิ่นจะเป็น feel นั้นเลยครับซึ่งกลิ่นนี้ครับเซนที่สุดในไลน์เลยก็ว่าได้นะครับ Hywl นะที่ผมเลือกมาเพราะว่าผมเนี่ยเคยมีประสบการณ์นะครับไปญี่ปุ่นใช่ไหมแล้วเราก็จะไปอยู่ในป่าส่วนมากญี่ปุ่นมันก็จะมีป่าที่เป็นแบบวัดอยู่ครับสมมุติเราเดินเข้าไปในป่าญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีกลิ่นความ unique อย่างหนึ่งคือมันจะกลิ่นเหมือนต้นสนญี่ปุ่นเขาเรียกว่าฮิโนกิครับซึ่งมันจะให้กลิ่นสไตล์แบบไม้ๆแห้งๆนะครับแต่ประกอบกับความญี่ปุ่นเนี่ยมันอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมป่ามันก็จะมีความมอสมีความชื้นนะครับแล้วระหว่างนั้นครับตรงโบสถ์ข้างๆนะครับหรือวัดญี่ปุ่นข้างๆเนี่ยจุดธูปมาครับนี่คือกลิ่นของ Hywl เลยครับมันให้ feel นั้นเลยครับคือเหมือนกับเราเดินเข้าไปในป่าชุ่มชื้นข้างวัดอะให้ feel นั้นครับคือถ้าเกิดใครชอบน้ำหอมสไตล์แบบ wood อย่างเงี้ยอาจจะได้อยู่นะครับก็จะชอบตัวนี้หรือว่าใครชอบน้ำหอมสไตล์พวกฮิโนกิของ Comme des Garçons หรือใครชอบแบบ Santal 33 อะไรเงี้ยผมว่าตัวเนี้ยไม่แพ้พวกนั้นเลยแต่พวกนั้นราคาสูงกว่าเยอะทุกตัวนะครับราคาสูงกว่ามากเลยแต่ตัวเนี้ย Hywl เนี่ยอยู่ประมาณ 4,300 นะครับซื้อได้ที่เซ็นทรัลนะตัวนี้ครับแนะนำมากๆถ้าเกิดใครเป็นสายฉีดแล้วแบบอยากได้น้ำหอมที่ฉีดแล้วรู้สึกสงบรู้สึกเซนรู้สึกแบบโอ้โหกลิ่นมัน real มากๆจริงมากๆพาเราไปอยู่ในสถานการณ์นั้นๆครับผมบอกเลยว่า Hywl เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนครับของ Aesop ครับ The best ก็จบไปแล้วครับกับ 5 น้ำหอม niche ที่ดีที่สุดในงบไม่เกิน 5,000 บาทนะครับซึ่งเป็นความคิดของผมหรือว่าเป็นน้ำหอมที่อยู่ในคอลเลกชันผมนะครับซึ่งน้ำหอมมันนานาจิตตังครับบางคนอาจจะชอบบางคนอาจจะไม่ชอบนะครับก็ไปทดลองก่อนที่จะซื้อนะครับทุกตัวนะครับผมแนะนำนะครับแล้วค่อยจ่ายเงินนะครับเพื่อนๆครับถ้าเกิดคุณมี 5 น้ำหอม niche ที่ราคาไม่เกิน 5,000 บาท อยากจะมาแชร์เพื่อนๆนอกจากนี้ครับคอมเมนต์ลงไปด้านใต้นะครับของคลิปเราได้เลยนะครับผมก็จะไปดูเหมือนกันอยากจะโดนป้ายยาเหมือนกันครับและเพื่อนๆก็อยากจะโดนป้ายยาเช่นกันครับคอมเมนต์ลงมาเลยครับ5ตัวครับที่คุณคิดว่าดีที่สุดนะครับเป็น niche ที่งบไม่เกิน 5,000 บาทครับโอเคถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้ครับฝากติดตามครับ YouTube Scent of Byrd ครับผมก็จะลงเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำหอมความหอมนะครับไม่ว่าเป็น niche designer น้ำหอมหลักร้อยครับหรือว่าเป็น product ต่างๆที่มีกลิ่นหอมครับฝากกด Subscribe ด้วยครับในช่อง YouTube Scent of Byrd ครับและอย่าลืมครับกดกระดิ่งครับเพราะถ้าคุณกดแล้วเนี่ยมันจะมี notification ครับเตือนคุณเลยนะครับว่าผมออกคลิปแล้วครับโดยที่คุณไม่ต้องมาแวะดูเลยว่าไอ้เบิร์ดออกยังนะครับฝากติดตามครับ Instagram Scent of Byrd ครับในนั้นผมจะลงเรื่องราวส่วนตัวของผมครับทำอะไรที่ไหนกินอะไรวันนี้ครับฉีดน้ำหอมอะไรครับมินิรีวิวเล็กๆครับเป็นงานเขียนอยู่ในนั้นครับว่าผมได้น้ำหอมอะไรมาใหม่ผมชอบไหมตัวนี้แนะนำไม่แนะนำยังไงครับไปดูได้ที่ IG ครับ Instagram Scent of Byrd ครับและสุดท้ายครับฝากติดตาม Facebook Scent of Byrd ครับในนั้นผมจะลงแบบคลิปเหมือนใน YouTube เลยครับถ้าเกิดใครสะดวกที่ไหนดูที่นั่นได้ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook นะครับรีวิวน้ำหอมใหม่ๆครับชี้เป้าครับว่าตัวไหนเพิ่งออกมาน่าสนใจไหมครับแชร์ข่าวสารน้ำหอมครับไปดูได้ที่ Facebook Scent of Byrd ครับวันนี้ Scent of Byrd ต้องไปก่อนแล้วครับไม่ได้ไปธรรมดาครับเพราะผมจะหนีไปเที่ยวแล้วอาทิตย์หน้าอาจจะไม่ได้ลงคลิปนะครับคิดถึงทุกคนมากนะครับแต่ผมขออนุญาตไปเที่ยวจริงเพราะว่าเหนื่อยมากๆครับช่วงนี้งานชุมเป็นยุงเลยนะครับขอให้ทุกคนครับปลอดโรคปลอดภัยปลอดโควิดครับงานท่วมๆนะครับมีเงินมีทองกันเยอะๆนะครับกลับมาเจอ Scent of Byrd ใหม่อีกอาทิตย์ต่อไปครับเจอกันครับไปแล้วครับคิดถึงทุกคนมากๆครับบ๊ายบาย